ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri สัญญาทาส(รัก) ตอนพิเศษสอง เสียงในห้องที่ดังเอะอะในช่วงเช้าทำให้ออนิชาต้องลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้เห็นว่าในห้องเต็มไปด้วยญาติของเหมือนฟ้า ห้องที่รู้สึกว่ากว้างก็แคบลงไปทันที พี่ฟ้าตื่นได้แล้วค่ะ ออนิชาเอ่ยเรียกสามีลูกครึ่งด้วยใบหน้าแดงก่ำ คนทั้งห้องกำลังจับจ้องมองมาที่เธอกับเขาเป็นตาเดียว ข่าวไปไวจังเลยนะคะ สาวลูกครึ่งลืมตาตื่นขึ้นมาเห็นญาติๆก็พูดขึ้น ก่อนจะลงจากเตียงและบิดตัวไปมา
แล้วนี่เหลนของย่าอยู่ที่ไหนล่ะ
พวงพกาถามหลานสาวลูกครึ่งด้วยความตื่นเต้น นางอยากเห็นหน้าเหลนใจจะขาดแล้ว เดี๋ยวพยาบาลคงจะพามากินนมค่ะ อิงอยากเข้าห้องน้ำหรือเปล่าคะ สาวลูกครึ่งเอ่ยบอกผู้เป็นย่าก่อนจะหันมาถามภรรยาสาว ค่ะ ออนิชาตอบรับพร้อมกับพยักหน้า เดี๋ยวพี่พาไปนะคะ สาวลูกครึ่งบอกจบก็เข้าไปพยุงหญิงสาวอย่างไวก่อนจะพากันเดินไปที่ห้องน้ำ เมื่อทั้งสองคนเข้ามาอยู่ในห้องน้ำสาวลูกครึ่งก็จัดการปิดประตูห้องให้เรียบร้อย ทำไมพี่ฟ้าไม่ออกไปล่ะคะ ออนิชาเอ่ยถามเมื่อเห็นสามีลูกครึ่งยังไม่ยอมออกไปสักที ก็เผื่อว่าอิงจะมีอะไรให้พี่ช่วย ไม่มีหรอกค่ะ พี่ฟ้าออกไปรอข้างนอกดีกว่านะคะ ไม่ต้องอายพี่หรอก พี่ช่วยถอดนะ สาวลูกครึ่งเอ่ยบอก พร้อมกับเอื้อมมือจะไปถอดกางเกงให้ภรรยาสาว ออนิชาจึงดึงรั้งกางเกงเอาไว้แน่นด้วยความอาย นี่เขาจะบ้าไปแล้วหรอ คิดยังไงถึงได้มาเฝ้าเธอในห้องน้ำ ไม่ค่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะพี่ฟ้า ออนิชาบอกสามีลูกครึ่งเสียงแข็ง ให้ตายเธอก็ไม่มีวันยอมให้เขาอยู่ในห้องน้ำด้วยหรอก ก็ได้ค่ะ งั้นพี่ไปรอหน้าห้องนะ อิงไม่ต้องล็อกห้องหรอก สาวลูกครึ่งเอ่ยบอกอย่างยอมแพ้ ก่อนจะเปิดประตูเดินออกมา แต่ก็ไม่ไหวที่จะสั่งภรรยาสาว หลังจากที่ออนิชาทำธุระในห้องน้ำเสร็จ สาวลูกครึ่งก็พยุงหญิงสาวกลับไปนอนบนเตียง ก่อนที่ตัวเองจะไปทำธุระในห้องน้ำบ้าง พอเดินออกมาก็เห็นว่าลูกชายกำลังดูดนมอยู่ จึงรีบเดินเข้าไปหาอย่างไว หิวเหรอคะคนเก่ง ดูดเอาดูดเอาเลยนะ สาวลูกครึ่งเอ่ยล้อลูกชาย พร้อมกับยื่นมือไปเขี่ยที่พวงแก้มนุ่มแผ่วเบา ยังรู้สึกหวงแหน ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วหลานของชมพู่ชื่ออะไรคะพี่ฟ้า ชนิการเอ่ยถามพี่สาว พี่ตั้งให้ว่าสายหมอก ชื่อเล่นว่าหมอก น้องหมอก ชื่อเพราะดีนะคะ พี่อิงเข้าใจตั้งจังเลย ชนิการเอ่ยชม
หน้าตานี่เหมือนยายฟ้าอย่างกับแกะ
พวงพกาพูดขึ้นโดยใบหน้าระบายยิ้ม ในเวลาต่อมา พวงพกา ชนนิการ และสรันพร ก็พากันขอตัวกลับ เนื่องจากอยากให้ความเป็นส่วนตัวกับครอบครัวของคุณแม่ และคุณหมามีมือใหม่ ยังไม่อิ่มอีกเหรอคะน้องหมอก ดูดเอาดูดเอาเลย ออนิชาเอ่ยล้อลูกชาย เมื่อเห็นริมฝีปากสีแดงเล็กๆ ที่ดูดดึงหัวนมไม่หยุด คงจะหิวน่าดู กินเยอะๆน่ะดีแล้ว จะได้โตไวๆ หมามีจะได้รีบผลิตน้องมาเป็นเพื่อนเล่นของสายหมอก ดีไหมคะลูก อะไรกันคะ อิงยังไม่หายเจ็บเลย พี่ฟ้าคิดจะให้อิงมีลูกคนต่อไปแล้วเหรอคะ ออนิชาเอ่ยถามด้วยความตกใจ ถ้าเพิ่งคลอดลูกยังไม่ทันออกจากโรงพยาบาลด้วยซ้ำ สามีลูกครึ่งคิดจะมีลูกอีกแล้วเหรอ จะได้มีลูกทันใช้ไงคะ อีกอย่างน้องหมอกจะได้มีเพื่อนเล่น สาวลูกครึ่งตอบ พร้อมกับมองภรรยาสาวด้วยสายตาแพรวๆ เอาไว้พูดเรื่องนี้ทีหลังดีกว่านะคะ ออนิชาเอ่ยบอก ไม่นาน นางพยาบาลก็เข้ามาพาเด็กชายสายหมอกไปไว้ที่ห้องเด็กอ่อน เมื่อไหร่คุณหมอถึงจะให้กลับบ้านคะ ออนิชาพูดขึ้น เพราะอยากจะกลับบ้านแทบแย่แล้ว เอาไว้รอถามคุณหมอก่อนนะ เบื่อโรงพยาบาลเหรอคะหืม สาวลูกครึ่งเอ่ยถาม พร้อมกับยกมือขึ้นลูบที่ศีรษะของภรรยาสาวด้วยความเอ็นดู ใครจะทนนอนเฉยนานๆแบบนี้ได้ล่ะคะ ทนหน่อยนะคะ ไม่กี่วันเอง ก็อิงอยากอยู่กับลูกนานๆนี่คะ ยังไงกลับบ้านไป อิงก็ได้อยู่กับลูกตลอดเวลาอยู่แล้ว ตอนนี้อยู่กับผัวไปก่อนก็แล้วกันนะคะ เอ่อ อิงง่วงแล้วค่ะ ขอนอนก่อนนะคะ ออนิชามองสามีลูกครึ่งแล้วก็รู้สึกไม่ไว้ใจ ก็ได้รีบเอ่ยบอก ก่อนจะดึงผ้าขึ้นมาคลุมตัวแล้วหลับตาลง ส่วนหูก็ฟังเสียงการเคลื่อนไหวของสามีลูกครึ่ง ถ้าอย่างนั้นพี่ขอออกไปซื้ออะไรมาให้อิงกินนะคะ อิงยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่ สาวลูกครึ่งเอ่ยบอกจบก็ก้มใบหน้าลงไปหอมที่แก้มเนียนหนึ่งที ก่อนจะเปิดประตูเดินออกไปจากห้อง ออนิชาได้ยินเสียงปิดประตูก็ลืมตาขึ้น ก่อนจะระบายยิ้มออกมา ในชีวิตของเธอ แค่มีเขากับลูก เธอก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ไม่มีสิ่งไหนที่จะมาแทนเขาและลูกได้ เธอไม่ขออะไรมาก ขอแค่ให้มีทั้งสองคนอยู่ในชีวิตของเธอก็เพียงพอต่อการมีลมหายใจต่อไปแล้ว หลายเดือนต่อมา เหมือนฟ้ามักจะเลิกงานเร็วกว่าปกติ เพราะอยากจะกลับมาหาน้องหมอกใจจะขาด ทำงานไปก็คิดถึงแต่เมียกับลูกไป พอจอดรถเรียบร้อยแล้ว เหมือนฟ้าก็รีบเปิดประตูลงจากรถเดินเข้าไปในบ้านทันที สาวลูกครึ่งที่ไม่เห็นสองแม่ลูกอยู่ที่ชั้นล่าง จึงรีบเดินขึ้นไปบนห้อง พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นว่าออนิชากำลังป้อนนมลูกอยู่ น้องหมอกหมามี่กลับมาทีไรก็เห็นหนูกำลังกินนมจากเต้าทุกทีเลย ต่อไปคงได้เปลี่ยนชื่อจากน้องหมอกเป็นน้องหมูแล้วมั้ง สาวลูกครึ่งเดินเข้าไปหาสองคนแม่ลูกพร้อมกับเอ่ยแซวลูกชายไปด้วยเหมือนน้องหมอกที่โดนล้อว่าเป็นน้องหมูจะรู้ตัว ถึงได้ละปากออกจากเต้านมของผู้เป็นแม่แล้วหันมามองผู้เป็นหมามี วันนี้ดื้อกับคุณแม่หรือเปล่าคะน้องหมอก น้องหมอกอายุเท่านี้ยังดื้อไม่ค่อยได้หรอกค่ะ รอให้เดินได้ก่อนเถอะคงได้วิ่งไล่จับกันไม่หวาดไม่ไหวแน่ๆค่ะ กินนมอิ่มแล้วหรอคะคนเก่งถึงได้มาคุยอ้อแอกับหมามีได้แบบนี้ สาวลูกครึ่งเอ่ยถามเมื่อลูกชายหัวเราะพร้อมกับทำเสียงอ้อแอไปมาอย่างอารมณ์ดี ลูกคงอยากให้พี่ฟ้าอุ้มนะคะ อยากให้หมามีอุ้มเหรอคะหมามีเพิ่งกลับมาจากทำงานเดี๋ยวหมามีขอไปอาบน้ำก่อนนะคะเราจะรีบกลับมาอุ้มน้องหมอกเลย สาวลูกครึ่งเอ่ยบอกจบก็รีบเดินเข้าไปในห้องน้ำทันทีทุกวันที่กลับมาบ้านเหมือนฟ้าจะต้องมาอุ้มลูกทุกครั้ง ดูสิดีใจใหญ่เลยอยากให้หมามีมาอุ้มเหรอคะ น้องหมอกคิดถึงหมามีเหรอคะ ออนิชาวางลูกน้อยลงบนเตียงก่อนจะเขี่ยพวงแก้มยุ้ยพร้อมกับเอ่ยถาม ยิ้มดีใจเหรออีกนิดเดียวนะคะให้หมามีอาบน้ำก่อน เหมือนเด็กชายสายหมอกจะรู้ว่าหมามีกำลังจะมาอุ้มก็หัวเราะและยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดีตามประสาเด็ก ไม่นานสาวลูกครึ่งก็ออกมาหลังจากที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเหมือนฟ้าเดินมาหาลูกชายที่เตียงก่อนจะอุ้มเด็กชายสายหมอกอย่างทนุถนอม อารมณ์ดีเหรอคะคนเก่ง สาวลูกครึ่งเอ่ยถามลูกชายด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มตั้งแต่มีลูกไม่ว่าจะไปไหนมาไหนจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงลูกชายก่อนเป็นอันดับแรกการมีครอบครัวช่างทำให้เธอมีความสุขเหลือเกินถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีลูกๆอีกหลายคนเอาไว้ให้ออนิชาเลี้ยงอยู่กับบ้านเวลาที่เธอกลับมาจากทำงานจะได้เจอลูกๆพากันวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แค่คิดก็มีความสุขแล้ว สงสัยจะคิดถึงหมามีมากถึงได้ฉี่รดใส่หมามีแบบนี้ สาวลูกครึ่งเอ่ยล้อลูกชายเมื่อรู้สึกได้ว่ามีน้ำอุ่นๆซึมออกมาจากกางเกงของเด็กชายสายหมอก มาค่ะเดี๋ยวอิงเปลี่ยนกางเกงให้ลูก ออนิชาเอ่ยขึ้น ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่ทำเองค่ะ สาวลูกครึ่งเอ่ยบอกก่อนจะวางลูกน้อยลงบนเตียงแล้วจัดการเปลี่ยนกางเกงให้กับลูกชายที่กำลังนอนหัวเราะอ้อแอไปมา จู่ๆเด็กชายสายหมอกก็แผดเสียงร้องดังลั่นห้องราวกับว่ากำลังถูกขัดใจอะไรสักอย่าง ร้องทำไมคะ อยากให้หมามีอุ้มเหรอ หมามีเปลี่ยนกางเกงให้แป๊บเดียวเอง มาค่ะมา หมามีอุ้มนะ สาวลูกครึ่งรีบอุ้มลูกชายขึ้นแนบอกพร้อมกับเอ่ยบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สี่ปีผ่านไป เด็กชายสายหมอกได้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กน้อยน่ารักจนทำให้ทั้งคุณหมามีคุณแม่และทุกๆคนหลงรักเป็นอย่างมาก อยากได้อะไรเพียงแค่อ้อนขอคุณหมามีเหมือนฟ้าก็จะจัดหามาให้แทบจะทุกอย่างออนิชาไม่อยากจะตามใจลูกนักเพราะกลัวว่าจะติดเป็นนิสัย พี่ฟ้าไม่น่าตามใจลูกขนาดนี้เลยค่ะ ดูสิคะของเล่นแทบจะเต็มบ้านไปหมดแล้ว ออนิชาอดที่จะบ่นออกมาไม่ได้เมื่อเหมือนฟ้าซื้อของเล่นให้ลูกมากมายจนน้องหมอกเล่นไม่หวาดไม่ไหว ไม่เป็นไรหรอกที่รักความสุขของลูกอิงไม่เห็นหรอว่าลูกมีความสุขแค่ไหนเวลาเห็นของเล่นเยอะๆสาวลูกครึ่งพูดพร้อมกับเดินเข้าไปกอดร่างบางเอาไว้ก่อนจะก้มลงหอมแก้มเนียนแรงๆด้วยความหมั่นเคี้ยว ถ้าวันไหนลูกอ้อนอยากได้เรือดำน้ำพี่ฟ้าคงไม่ต้องไปหาซื้อมาให้หรอคะ ออนิชาพูดประชดด้วยน้ำเสียงไม่จริงจังนัก ถ้าลูกอยากได้พี่ก็คงต้องหาซื้อสักลำโอ๊ยหยิกพี่ทำไมคะ สาวลูกครึ่งพูดก่อนจะร้องออกมาเมื่อโดนเมียรักหยิกเข้าที่หน้าท้องแบนราบ หมั่นไส้ค่ะ เรื่องอะไรมาหมั่นไส้พี่ล่ะคะอิงก็ตามใจลูกเหมือนกันนั่นแหละ อิงตามใจในสิ่งที่สมควรตามใจค่ะ ออนิชาไม่ใช่คนที่ลูกร้องขออะไรแล้วจะหามาให้ทุกอย่างถ้าหากว่าสิ่งไหนที่ไม่สมควรเธอก็ไม่ซื้อให้ คุณแม่คุณหมามีครับน้องหมอกอยากกินไอศครีมครับ เด็กชายสายหมอกวิ่งมาหาคุณแม่และคุณหมามีพร้อมกับเอ่ยบอกเสียงดัง เดี๋ยววันนี้คุณหมามีจะพาไปเที่ยวพาไปกินไอศครีมน้องหมอกอยากไปไหมคะ สาวลูกครึ่งอุ้มลูกชายขึ้นมาพร้อมกับเอ่ยถามเสียงนุ่มนวล ดีครับเย่เย่น้องหมอกจะได้ไปเที่ยวให้คุณแม่ไปด้วยนะครับ ได้สิคะ สาวลูกครึ่งตอบลูกชายก่อนจะส่งยิ้มอ่อนโยนไปให้ วันนี้พี่ฟ้าว่างเหรอคะไม่เข้าไร่เหรอ ออนิชาเอ่ยถามสามีลูกครึ่งขึ้น ว่างไม่ว่างถ้าลูกอยากไปพี่ก็ต้องพาไปสิ ถ้าอย่างนั้นเอาไว้ไปกันวันหลังก็ได้ค่ะ น้องหมอกคะวันนี้คุณหมามีไม่ว่างนะคะคุณหมามีเลยไม่สามารถพาน้องหมอกไปเที่ยวได้เอาไว้ไปกันวันหลังนะคะ ออนิชาบอกสามีลูกครึ่งก่อนจะพูดกับลูกชายเสียงหวานหวังว่าน้องหมอกจะเข้าใจและไม่ร้องงอแงแต่หญิงสาวคิดผิด ไม่เอาครับ น้องหมอกอยากไปวันนี้แง่ เด็กชายสายหมอกเอ่ยบอกอย่างเอาแต่ใจ ก่อนจะร้องไห้ออกมาเมื่อรู้ว่าจะไม่ได้ไปเที่ยว ลูกอยากไปก็พาลูกไปเถอะนะคะอิง สาวลูกครึ่งทนไม่ได้ที่จะเห็นน้ำตาของลูกน้อย จึงเอ่ยบอกภรรยาสาวเสียงอ่อน ก็ได้ค่ะ ออนิชาเองก็อดที่จะสงสารลูกไม่ได้เหมือนกัน ไม่เคยมีใครชนะน้ำตาของเด็กชายสายหมอกได้สักที เพียงแค่เห็นใบหน้าน้อยๆนั้นเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตาก็ต้องยอมใจอ่อนกันทุกคน เย้เย้ไปเที่ยว ไปเที่ยว พอเด็กชายสายหมอกได้ยินว่าคุณหมามีคุณแม่จะพาไปเที่ยว ก็ร้องออกมาด้วยความดีใจ บางทีออนิชาก็สงสัยเหมือนกันว่าเธอควรจะส่งลูกชายไปเป็นนักแสดงดีไหม เมื่อกี้เพิ่งจะร้องไห้น้ำตาไหลไปหยกๆ ตอนนี้กลับดีใจยิ้มจนปากกว้าง ถ้าน้องหมอกอยากไปเที่ยว ก็ต้องขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ครับ น้องหมอกจะรีบอาบน้ำแต่งตัว ถ้าอย่างนั้น น้องหมอกไปหายายนวลแล้วนะครับ เด็กชายสายหมอกเอ่ยบอกจบ ก็รีบวิ่งไปหานวลจันทร์เพื่อให้ช่วยอาบน้ำแต่งตัวให้ ลูกไปอาบน้ำแล้ว เราก็ไปอาบน้ำกันบ้างเถอะ สาวลูกครึ่งพูดขึ้นพร้อมกับมองอนิชาด้วยสายตาแพรวๆจนอนิชาสัมผัสได้ว่าสามีลูกครึ่งกำลังคิดอะไรอยู่ พี่ฟ้าไปอาบก่อนเถอะค่ะ อาบพร้อมกันนี่แหละ ประหยัดเวลาลูกจะได้ไม่คอยนาน กลัวว่าจะคอยนานกว่าเดิมนะสิคะ อนิชาพูดอ้อมแอมในลำคอ อิงพูดว่าอะไรนะคะ สาวลูกครึ่งได้ยินไม่ชัด จึงเอ่ยถามภรรยาสาวอีกครั้ง เปล่าค่ะ ถ้าไม่มีอะไรก็ไปอาบน้ำกันเถอะค่ะ สาวลูกครึ่งเอ่ยบอกจบก็จับมือภรรยาสาวเดินขึ้นไปบนห้องทันทีอนิชาหวังว่าสามีลูกครึ่งคงจะแค่อาบน้ำจริงๆ ไม่ได้คิดจะทำอะไรมากไปกว่านั้น เพราะเมื่อคืนเขาก็ทำเอาเธอไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันนักหนา